ก็ดีใจ <laughs> ดีใจนะครับ เราก็ตอนแรกเราก็หวั่นๆเหมือนกันนึกว่าจะแบบไม่มีโอกาสได้มาเล่นแล้วนะครับ
ครับผม
สรุปแล้วได้มาเล่นเราดีใจมากนะครับ
แล้วก็ทุกๆคนก็มาด้วยนะครับ
เดี๋ยววันนี้ก็คงจะได้เจอกันอยู่ข้างล่างนะหลังจากเล่นเสร็จนะครับแล้วก็คงจะโตเตอยู่แถวนี้นะครับ พาไปเที่ยวเหนือดีกว่านะครับ
อ่ะไปภาคเหนือกัน
เพลงนี้มันจะต้องทำเสียงสองนะ
เป็นคุณแม่เหรอ
เป็นคุณแม่
เป็นใครไม่ได้
เป็นใครไปไม่ได้เลย นอกจากคุณแม่ป่าน
ครับผม
ได้เลยเดี๋ยวจัดให้
แม่ป่านก็ต้องทำเสียงยังไงนะครับ ขอเสียงตบมือดังๆ
คุณแม่ก๊อฟฮะ
ลมพัดเราไกลกันโอ้เจ้าดวงดอกไม้เจ้าบานสดใส ในดงสดสวยกลีบเจ้ามวยม้วนบานตาจำลงใจเจ้าแล้วแม่ปิงเมืองเหนือ ผิวนางเลียงก็ขาวตาเจ้าวาวอย่างนี้ใจไอ้คงไม่ดีตั้งแต่เจ้านี้กลับมา เอาแต่คิดถึงหาภาษากับเมืองอยู่ได้ ลักร้อนอยู่ในหัวใจขอลมเชียงใหม่พระใจนางมาพร้อมกัน ลมพัดเราไกลกันโอ้เจ้าดวงดอกไม้เจ้าบานสดใส ในดงสดสวย งามเจ้างามเจ้ามวยสวยงามจริงไหม ให้เธอไปหมดใจควันดวงหรือไทยแม่ปิง ผิวนางเลียงกับขาวตาเจ้าวาวอย่างนี้ใจไอ้คงไม่ดีตั้งแต่เจ้านี้กลับมา เอาแต่คิดถึงหาภาษากับเมืองอยู่ได้ ลักร้อนอยู่ในหัวใจขอลมเชียงใหม่พระใจนางมา ไออยากจะกลับไปไปฟ้ากับใครในใจคนนั้นก็อยากให้เป็นแค่ฝันลอยวันวันจะอันใจ ดวงใจที่อยู่กับตัวก็เพ้อลอยไปเชียงใหม่ทุกทีก็ถึงคนงามใจดีเท่ากับคิดถึงดอยสุเทพก็ถึงคนงามใจดีเท่ากับคิดถึงดอยสุเทพก็ถึงคนงามใจดี เท่ากับคิดถึงดอยสุเทพ ก็เติงหานะครั
ครับผม
บ เชียงใหม่เราไม่ได้ขึ้นไปเลยนะครับเพราะว่าเชียงใหม่ตอนนี้
พาเที่ยว ภาคเหนือใช่
มีสถานการณ์ค่อนข้างหนักนะครับ
ครับผม
เลยไม่ได้ขึ้นไปนะครับ ในนี้มี คนที่มาจากเหนือไหมครับภาคเหนือมีไหมครับมีใครมาไหมครับ มองไม่เห็นคนเหนือเลยนะครับ ในนี้ มีใครที่มาจากภาคอีสานไหมครับ
อ๋อนี่ตรงนี้ตรงนี้อ๋อนี่ด้วยนี่ด้วยนี่ด้วยอ๋อเยอะอยู่นะฮะ
ในนี้มีใครมาจากภาคกลางไหมครับ
ภาคกลางโอ้ภาคกลาง
อ๋
นี่ไง
เยอะโอ้ภาคกลางเยอะเลยนะฮะ
อ มีใครมาจากแม่กลองไหมครับ
โอ้ถ้าแม่กลองนี้ มุ่งเป้าเลยปักหมุดเลย
วงเรามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบางอย่างนะครับ
ครับ
หนึ่งในนั้นเราเพิ่มสมาชิกเป็นมือเบสขึ้นมานะครับอีกหนึ่งคนนะครับชื่อน้องบาสนะครับตบมือให้น้องบาสหน่อยครับ